สวัสดีค่ะป้าเอ๋เล่าเรื่องค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการที่เราจะไปตรวจโควิดนะคะที่สนามธูปะเตมีย์นะคะ ซึ่งป้าเอ๋ก็เอาประสบการณ์ที่ป้าเอ๋ได้ไปตรวจมานะคะ มาแนะนำเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทางสนามเนี่ยเขาก็จะไม่ได้รับ ที่ว่าไป walk in นะคะ ก็คือหมายถึงว่าเรานึกจะไปก็ไปเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องมาจอง คิว คิว อาร์ code จองออนไลน์นั่นเองนะคะ ก็ป้าเอ๋ก็จะไม่ไม่ช้า เพราะว่าเราจะบอกกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ สิ่งแรกเลยที่เราจะทำก็คือหนึ่งนะคะ เราก็ไปหา คิว อาร์ code ของ ในการตรวจเชิงรุกที่เขาจะเขียนไว้ว่า รับตรวจ หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวันณจุดสนามธูปะเตมีย์นะคะ ก็คือมันจะขึ้นมาเราไปหาภาพอันนี้ไว้แล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เก็บไว้ในโทรศัพท์นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เราเนี่ยกดไปที่ ไลน์ นะคะ เข้า ไลน์ ไลน์ ที่เราเอ่อ ไลน์ส่งให้เพื่อนให้ส่งดอกไม้กันทุกวันทุกวันนั่นแหละนะคะ หลังจากที่ว่าเรากดเข้าไปในนั้นแล้วนะคะ เอ่อมันก็จะมีรูปบ้านนะคะ เล็กๆที่อยู่ข้างล่างนะคะ ที่เขียนว่าหน้าหลัก ให้เรากดไปที่หน้าหลักนะคะ กดไปที่หน้าหลักเลยนะคะ หลังจากที่เรากดไปที่หน้าหลักปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นนะคะ เป็นข้างบนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นรูป รูปคนนะคะ รูปคนบวกก็คือเพิ่มเพื่อนนั่นเอง ให้เรากดไปที่นั่นนะคะ หลังจากที่เรากดไปในเพิ่มเพื่อนแล้วนะคะ ในรูปคนนั้น ก็จะขึ้นเป็นเขียนว่า คิว อาร์ code นะคะ ให้เรากดไปที่ คิว อาร์ code นะคะ หลังจากที่เรากดไปใน คิว อาร์ code แล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นภาพสี่เหลี่ยมนะคะ ข้างล่างก็จะเขียน เอ่อ กลางๆนี่ก็เขียนว่า คิว อาร์ code ของฉัน ให้มองลงมาข้างล่างนะคะ ข้างล่างนะทาง อ่า ทางขวามือ มันจะมี เอ่อ สี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ จะมีรูปภาพให้เรากดไปในนั้นนะคะ หลังจากที่เรากดไปใน เอ่อ ช่องเล็กสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ เชื่องภาพนั้นน่ะ มันก็จะขึ้นเป็นภาพถ่ายของเราและภาพที่เราแคปหน้าจอเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ให้เรากดไปนะคะ ในที่ว่า จุดตรวจเชิงรุกธูปะเตมีย์ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คนนั่นแหละ ให้เรากดไปที่ตรงนั้นนะคะ หลังจากที่เรากดไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บ กดขึ้นภาพมาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะกลับมาไอ้รูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เราไม่ต้องสนใจตรงนั้น มองขึ้นไปข้างบน ข้างบนสุดเลยมันจะมี ตัวภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือสีฟ้าฟ้า ให้เรากดเข้าไปในนั้นนะคะ หลังจากที่มันกดไปในนั้นปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น เขียนว่า คุณสแกนได้สำเร็จแล้วนะคะ ไม่ต้องสนใจ มองลงมาข้างล่างที่เขาเขียนว่าอังกฤษ ไทย กดที่ไทยนะคะ กดไทยเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็ให้กด ข้ามโฆษณา ตรงนั้นมันจะมีเขียนว่าข้ามโฆษณานะ กดลงไปในนั้นเลยนะคะ กดไปในนั้น เสร็จกดไปในนั้นปุ๊บเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาว่าจุดตรวจนะคะ จุดตรวจชง จุดตรวจโควิดเชิงรุกธูปะเตมีย์นะคะค่ะเราตรงนั้นปุ๊บนะคะแล้วก็เขาก็จะมีช่อง สามช่องนะคะสามช่อง อให้เรานะคะเราสามารถที่จะจองให้แฟน จองให้แม่หรือญาติอะไรของเราก็ได้ คือสามคนรวมถึงเราด้วยนะคะสามคนโดยการที่หนึ่งเรากรอกไปในช่องนั้นน่ะด้วยเลขสิบสามหลักของบัตรประชาชนเรานะคะเลขสิบสามหลักของบัตรประชาชนเราเราจองให้แฟนเราก็เอาเลขบัตรประชาชนของแฟนสิบสามหลักกรอกเข้าไปกรอกให้แม่นะคะก็เอาเลขนะคะสิบสามหลักนะคะบัตรประชาชนของแม่กรอกเข้าไปหลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นเราจะเห็นข้างล่างเขียนว่าต่อไปสีฟ้าๆให้เรากดไปตรงนั้นนะคะกดไปที่ต่อไปปุ๊บ เขาก็จะขึ้นเป็นวันที่นะคะวันที่สมมุตินะคะอ่าเราจอง เราทำเรื่องในวันเนี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะเราจะได้ตรวจในวันพรุ่งนี้ก็คือยี่สิบสองกรกฎาคมนะคะให้เราแคปแคปหน้าจอตรงนั้นเลยนะคะแคปหน้าจอตรงนั้น แคปแคปหน้าจอไว้เพื่อที่จะเอาไปยื่นกับท่านเจ้าหน้าที่ที่สนามธูปะเตมีย์นะคะเพราะว่าตรงนั้นสำคัญมากแล้วเขาก็จะนะคะให้เอกสารพร้อมเอ่อ เรียกว่าคิวนะคะเลขเลขรหัสคิวของเรานั่นแหละนะคะเอกสารนั้นเราก็มากรอกนะคะแค่นี้เองไม่ยุ่งยากนะคะเพราะว่ามันก็จะมีเอ่อ เรียกว่า หลายเวลาสมมุติเราจะไปเอ่อเราต้องการตรวจแปดโมงเนี่ยอย่างน้อยๆไปถึงนั่นสักเจ็ดโมงครึ่งก็ยังดีนะคะให้เร็วขึ้นเพื่อที่หรือไม่ก็สักเอ่อเจ็ดโมงนะคะโดยการที่เราได้ ได้ได้ได้บัตรเร็วแล้วก็ไปหานั่งคอยนะคะเขาก็จะแนะนำให้เราไปนั่งคอยนะคะมีจุดนั่งคอยนะคะเอกสารที่ได้มาเราก็จดเลยนะคะมันจะมีเต็นท์อีกเต็นท์หนึ่งนะนะคะป้าเอ๋คิดว่าอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สะดวกนะคะแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ง่ายวันนี้ป้าเอ๋ก็จะมาแนะนำแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อที่คนที่จะได้ไปตรวจนะคะก็จะได้ไปอย่างแบบสบายใจไม่ต้องรีบร้อนนะคะไม่ต้องไปนอนคอยตั้งแต่สองทุ่มนะคะนะคะไม่ต้องไปนอนคอยอย่างน้อยๆปุ๊บเราตรวจเราจองในนี้แล้วนะคะมันก็จะได้คิวอย่างแน่นอนนะคะถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวป้าเอ๋ก็จะจะมา อัปเดต ให้ฟังเรื่อยๆนั่นเองนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะอย่างน้อยๆก็คิดว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆได้มากเลยทีเดียวค่ะสวัสดีค่ะ